อ่าฮะสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาวาดภาพ บ้านปันน้ำใจนะครับอ่าเป็น อ่าบ้านที่เด็กนะครับประสบอัคคีภัยนะครับ เด็กนักเรียนอ่าบ้านถูกไฟไหม้นะครับ แล้วก็ ทางสำนักงานเขต ระดมทุนสร้างบ้านให้นะครับ วันนี้ก็เลยได้ พี่น้องศิลปะนะครับ ในกลุ่มสาระศิลปะมาช่วยกัน สร้างสีสันให้กับบ้านนี่ครับตัวเด็กนักเรียนที่บ้านถูกไฟไหม้ไปนะครับ อันนี้บ้านสร้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ คุณครูศิลปะก็มาช่วยกันเพ้นสร้างสีสันเพื่อ สร้างขวัญกำลังใจให้กับเด็กนักเรียนนะครับ แต่วันนี้เราก็มา วาดภาพกำแพงนะครับสวยๆไปด้วยกันนะครับ ติดตามชมมาด้วยกันเลยครับ ครับหลังจากร่างภาพเสร็จนะครับ ก็ช่วยกันลงสีนะครับ คนละไม้คนละมือนะครับ วันนี้คุณครูหลายๆโรงเรียนนะครับ มาช่วยกันนะครับ มาช่วยกัน รวมทั้งตัวเด็กนักเรียนที่เป็นเจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้นะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นให้ใหม่ก็ มาช่วยวาดเหมือนกันนะครับ <laughs> จบคอร์สนี้ก็เก่งศิลปะเลยนะครับ นี่วันนี้ สร้างสีสันให้สดใสสวยงามนะครับ ตกแต่งห้อง ครับในการวาดภาพต้อง อาศัยความชำนาญด้วยนะครับ ต้องใจเย็นนะครับแล้วก็มีการวางแผนนะครับในเรื่องการลงสีด้วยนะครับ ทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับงานก็จะออกมา ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับแล้วก็สวยงามนะครับ ครับงานก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์กัน ทั้งสี่ด้านแล้วนะครับ <laughs> เนื่องจากครูศิลปะหลายๆท่านก็มี สไตล์การวาดที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ห้องก็จะมีสไตล์การวาดที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ เน้นไปที่ความสวยงามของของธรรมชาตินะครับ ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ครับมุมห้องก็ออกมาสวยงามนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ ก็ขอบคุณขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมคลิปจนจบนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ